สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆแบดมินตันอินโดนีเซีย มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ หลังจากที่แบดมินตันทีมชาติไทยของเรานะครับ เอาชนะอินโดนีเซียไป สามต่อสอง คู่ ในศึกแบดมินตัน Sudirman Cup สองพันยี่สิบสาม ที่จัดการแข่งขันที่ประเทศจีนครับ โดยในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ เริ่มทำการแข่งขันไปแล้วในรอบแบ่งกลุ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจะเป็นการแข่งขันในรูปแบบทีมผสม โดยทีมชาติไทยของเราอยู่ในกลุ่ม บี ร่วมกับอินโดนีเซีย เยอรมนี และแคนาดาครับ ซึ่งผลงานของทีมแบดมินตันไทยของเราก็ทำได้ดีมากเลยนะครับ เอาชนะคู่แข่งไปได้ทั้งหมดในรอบแบ่งกลุ่ม โดยแมตช์แรกเอาชนะเยอรมนีไป สี่ต่อหนึ่ง คู่ แมตช์ที่สองเอาชนะแคนาดาไป สี่ต่อหนึ่ง คู่เช่นกันและแมตช์สุดท้ายเมื่อวานนี้นะครับ ในรอบแบ่งกลุ่ม ไทยพบกับอินโดนีเซีย เรียกว่าสนุกและลุ้นกันมากๆเลย ซึ่งแน่นอนว่าชื่อเสียงและผลงานในกีฬาแบดมินตันของอินโดนีเซียนั้น อยู่ในระดับต้นๆของโลกเลยนะครับ แต่ใน Sudirman Cup สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้นะครับ บอกเลยว่าเจอกับทีมชาติไทย เปิดมา สาม คู่แรกจากทั้งหมด ห้า คู่ เป็นทีมชาติไทยของเรานะครับ ที่เอาชนะอินโดนีเซียไปได้ทั้งหมด ทั้งในประเภทคู่ผสมชายเดี่ยวและหญิงเดี่ยวครับ ทำเอาแฟนๆแบดมินตันของอินโดนีเซียรัวคอมเมนต์กันสนั่นเลยนะครับ เมื่อตอนที่ทีมชาติไทยเอาชนะรวดไป สามต่อศูนย์ คู่จาก ห้า คู่ แต่อย่างไรแล้วตามกติการอบแบ่งกลุ่มในสุธีรมานครับ ต้องเล่นกันให้ครบทั้งหมด ห้า คู่ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ซึ่งอีก สอง คู่ในประเภทชายคู่และหญิงคู่ ไทยเราก็แพ้ไปนะครับโดยสรุปผลการแข่งขันทีมชาติไทยของเราก็เอาชนะอินโดนีเซียไป สามต่อสอง คู่ครับ ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์ของกลุ่ม บี ซึ่งในรอบ แปด ทีมสุดท้ายทีมชาติไทยจะพบกับญี่ปุ่นนะครับ โดยจะทำการแข่งขันในวันนี้นะครับ เวลา เก้านาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยครับ เราลองไปฟังคอมเมนต์ของแฟนๆแบดมินตันอินโดนีเซียกันหน่อยครับว่าเมื่อวานนี้เขาคอมเมนต์อะไรกันไว้บ้าง หลังจบแมตช์ของไทยเอาชนะอินโดนีเซียไปครับซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กัน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ เราไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ คอมเมนต์ของคนแรกนะครับ คอมเมนต์ว่า ถ้าให้กินติ้งกับเกกอเรียลงแข่งแทน เราคงจะจบด้วยชัยชนะ สี่ต่อหนึ่ง คู่ นี่เป็นกลยุทธ์ของทีม หรือเราโชคไม่ดีเอง แต่มันก็เกิดขึ้นไปแล้ว พวกเขาพยายามที่สุดแล้วและก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับว่าไม่สามารถรับประกันได้ว่ากินติงและเกกอเรียจะชนะได้อย่างแน่นอน ไม่เป็นไรเรายังเข้ารอบ ยังมีโอกาสชดเชยความพ่ายแพ้ในแมตช์นี้ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ อย่าฝันที่จะเป็นแชมป์สุดเทรมันครับ เพราะมันไม่ใกล้เคียงขีดความสามารถที่แท้จริงของทีม แค่สู้กับไทยยังไม่ได้เลย แล้วจะสู้กับเกาหลีและจีนยังไง การเข้ารอบรองชนะเลิศมันยากมาก นับประสาอะไรกับการเข้ารอบชิงชนะเลิศ และก็มีคอมเมนต์ตอบกลับว่า นี่อาจจะเป็นกลยุทธ์ของโค้ช คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ บอกว่า อย่าเพิ่งไปต่อว่านักกีฬาเลย บางครั้งเราชนะและก็แพ้ได้ พวกเราเป็นเพียงผู้ชมจากข้างนอก เราควรพูดถนอมน้ำใจนักกีฬาหน่อยนะ พวกเขายังมีโอกาสต่อสู้อยู่ ยังไม่หมดหวัง ซึ่งจากคอมเมนต์นี้เองก็มีคอมเมนต์ตอบกลับว่า พวกเราล้มเหลวในสุดเทรมันครับเสมอพี่ชาย คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์ว่า ขอให้มุ่งมั่นต่อสู้ต่อไป ฉันไม่รู้ว่านี่เป็นกลยุทธ์หรืออะไรก็ตาม แต่ฉันยังคงปรารถนาให้อินโดนีเซียคว้าแชมป์สุดเทรมันคัพในปีนี้ ซึ่งจากคอมเมนต์นี้เองนะครับ มีคอมเมนต์ตอบกลับหนึ่งคอมเมนต์บอกว่า ถ้าคิดในทางที่ดีแล้ว นี่อาจจะเป็นแผนกลยุทธ์ของทีมอินโดนีเซีย คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ประสบความสำเร็จด้วยชัยชนะเหนือทีมไทยในฟุตบอล แต่กลับถูกเอาคืนด้วยความพ่ายแพ้ในแบดมินตัน คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ เขาบอกว่ากลับบ้านเถอะ ถ้าพวกคุณไม่ต้องการชัยชนะที่นั่น คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ ผู้เล่นบางคนไร้ซึ่งพัฒนาการมากๆเลย ไม่ทราบว่าโค้ชคิดอะไรอยู่ ถึงเอาพวกเขาเหล่านั้นลงไปเล่น ทีมไทยอาจมีสถิติที่เป็นรองอินโดนีเซีย ถ้าเราใช้ผู้เล่นที่ดีที่สุดลงทำการแข่งขัน คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์ว่า ต้องฝึกฝนวิธีการสแมชใหม่ สำหรับผู้เล่นที่ไม่สามารถเล่นลองแรลลี่ได้ พวกเขาต้องมีอาวุธในการตีที่ดุดันและหนักแน่น คอมเมนต์ชาวอินโดคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า สมาคมควรที่จะจัดเปลี่ยนผู้เล่นหน้าใหม่บ้างแล้ว ตอนนี้ไทย มาเลเซีย จีน ญี่ปุ่น เกาหลี อินเดีย เริ่มจะทิ้งห่างเราออกไปแล้ว ผู้เล่นหน้าเก่าๆบางคนควรถูกแทนที่ด้วยผู้เล่นดาวรุ่ง เพื่อพัฒนาต่อยอดความสำเร็จในอนาคต ผู้เล่นของเราในตอนนี้บางครั้งก็มีข้อผิดพลาดมากมาย รวมถึงการเลือกใช้กลยุทธ์ที่ผิดพลาด และดูสภาพจิตใจและร่างกายของพวกเขาจะถดถอยลงเรื่อยๆเช่นกัน คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า สภาพจิตใจที่แข็งแกร่งภายใต้แรงกดดันมหาศาล มันซื้อให้กันไม่ได้ เราควรพัฒนาเพิ่มในจุดนี้ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ มีแต่คอมเมนต์ต่อว่านักกีฬาเต็มไปหมด ถ้าอย่างนั้นเราไม่ควรส่งเข้าร่วมเลยดีกว่า มันจะได้รู้สึกปลอดภัยสำหรับนักกีฬา คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เขาบอกว่าแค่เล่นกับไทยยังเละขนาดนี้ ถ้าเจอกับทีมที่แข็งแกร่งกว่านี้จะเป็นยังไง คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ฉันคิดว่าโจโจ้จะสามารถทำคะแนนให้กับทีมได้ แต่มันก็ผิดคาดอย่างน่าเสียดาย กินติ้งอาจจะสามารถทำมันได้ แต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเพียงกลยุทธ์เท่านั้น คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ควรจะปลดผู้เล่นทุกคนที่ไม่มีความกระตือรือร้นในการเล่นและพัฒนาตนเอง คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์สั้นๆเอาไว้ว่า พวกเขาทั้งหมดไม่สบาย คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ ปกติเราจะแพ้ฟุตบอลให้กับไทย แต่ตอนนี้มันตรงกันข้าม ตอนนี้เราชนะในฟุตบอล และแพ้ในแบดมินตันให้กับไทยแทน ถอยหลังลงคลองจริงๆ ถูกต้องไหม คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ทีมอินโดนีเซียวางกลยุทธ์ได้แย่มากๆ คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ ขอพูดตามความเป็นจริงเลยว่ามันยากมากที่จะเป็นแชมป์ คอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียคนถัดมานะครับ น่าอับอายที่สุด ดูเหมือนฟุตบอลของเราจะพัฒนาขึ้นมากกว่าแบดมินตัน ที่สามารถล้มไทยได้ในซีเกม แต่ในแบดมินตันกลับกลายเป็นพญาครุฑโดนช้างกระทืบ มันน่าอายจริงๆ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ อินโดนีเซียอาจจะวางแผนหนีทีมญี่ปุ่น โดยการจบเป็นที่สองของกลุ่ม และคอมเมนต์ของแฟนแบดมินตันอินโดนีเซียคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า ชนะหรือแพ้ก็ยังผ่านเข้ารอบได้ ซึ่งถ้าเข้าแปดทีมสุดท้ายก็ต้องพร้อมสู้ต่อไป และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆแบดมินตันชาวอินโดนีเซียเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ เพื่อนๆฟังคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ